อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแชร์ความรู้กัน ในส่วนของคนที่ ตกเป็นจำเลยนะครับ ในคดีของส่วนแพ่ง สิ่งแรกเลยที่ตัว จำเลยต้องดูก็คือ หมายเลขคดีอันนี้คือหมายศาลนะครับของจริง นะครับขออนุญาตปิดชื่อ สิ่งแรกที่ควรต้องดูคือหมายเลขคดีตรงนี้ แล้วก็รหัสเรียกว่าอะไรตัวย่อหน้านะครับ ว่าเป็นคดีประเภทอะไร ในคดีนี้มันขึ้นต้นด้วยผบ.ซึ่งในคดีผบ.เนี่ยตัวจำเลยเนี่ยสามารถยื่นคำให้การได้ในวันนัดครับ แต่ถ้าเป็นคดีพอพาน เนี่ยเขาเรียกว่าคดีแพ่งคดีแพ่งเนี่ย คดีแพ่งสามัญซึ่งมันจะมีกำหนดระยะเวลาในการยื่นคำให้การ ก็คือภายในสิบห้าวันนับแต่ได้รับหมาย รับหมายในที่นี้คือรับหมายโดยวิธี มีคนมาส่งที่หน้าบ้านแล้วเราก็รับนะเจ้าหน้าที่ศาลเรียกว่ารับหมาย แต่ถ้าเกิดในวันนั้นไม่มีคนอยู่ เจ้าที่เขาจะใช้วิธีปิดหมายก็คือแขวน แขวนคำฟ้องเนี่ยไว้ที่หน้าบ้าน เรียกวิธีปิดหมายระยะเวลายื่นคำให้การก็จะบวกอีกสิบห้าวันนะครับ ดังนั้นคนที่ตกเป็นจำเลยเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ อ่านก่อนว่าเป็นไปตามที่เขาฟ้องไหม แต่ถ้าไม่เป็นหรือประสงค์ที่จะสู้คดี ต้องควรติดต่อทนาย หาทนายนะครับ คำแนะนำเลยต้องมีทนาย อย่าคิดว่าทำเองหรือ ไป search จากข้อมูลใน Google แล้วไปทำเองมั่วเอง อันนี้บอกเลยครับว่ามัน ซุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยงมากและอันตรายมาก นะครับ เวลาแพ้คดีขึ้นมาแล้วเนี่ย แล้วจะไปหาทนายมาช่วยแก้เนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะลำบากเลย ยุ่งยากแล้วก็ ช่องทางที่จะสู้คดีเนี่ย มันเป็นไปโดยโดยยากนะครับ ซึ่ง ทนายเวลาเขาได้รับคำฟ้องมาเนี่ยเขาก็จะดูก่อนว่าเอ๊ะคดีเนี้ย มันเป็น คดีประเภทอะไร อย่างเรื่องนี้มันเป็นเรื่องผิดสัญญากู้ยืมเงินและค้ำประกันเนาะ อย่างถ้าทนายได้รับเขาก็จะสอบข้อเท็จจริงตัวลูกความว่าไปทำสัญญากู้จริงไหม ค้ำประกันจริงไหมค้ำประกันกันเมื่อไหร่แล้วมันมีเป็นหนี้ที่มีกำหนดระยะเวลา ชำระคืนไหม แล้วมันมีอายุความ ประเด็นที่จะต่อสู้ไหม อันเนี้ย สิ่งที่ ที่เวลาทนายเขารับสำนวนมาเขาก็จะดูอย่างผมเนี่ยได้รับเพิ่งได้รับมาเลยวันเนี้ยสดๆร้อนๆ ก็สอบข้อเท็จจริงตัวลูกความแล้วว่า อ่า ไปค้ำประกัน ค้ำประกันเขาหนี้เงินกู้ ตรวจสอบว่าตอนค้ำประกัน ค้ำประกันในยอดหนี้เท่าไหร่ อ่าเป็นหนี้อะไร แล้วสัญญากู้เนี่ยสมบูรณ์ไหม บังคับได้ตามกฎหมายไหม ถ้าสัญญาหลักมันบังคับตามกฎหมายไม่ได้ สัญญาค้ำประกัน ก็ไม่ต้องรับผิด ผู้ค้ำประกันก็ไม่ต้องรับผิด เพราะค้ำประกันบังคับประกันจะได้เฉพาะหนี้ที่สมบูรณ์เท่านั้น นะ อันนี้ก็ก็ฝากไว้ว่า เวลา ถูกฟ้องหรือเป็นคดีแล้วเนี่ย ควรที่จะ ต้องรีบหาทนายนะครับ ควรจะต้องรีบหาทนาย ในส่วนในพวกนี้ก็ ก็จะให้คำแนะนำในเบื้องต้นประมาณนี้เมื่อได้รับหมายศาลนะครับ